โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ครับผมเราจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ครับเรามากับรถใหม่ครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจากเทรลเลอร์ก่อนเลยเนาะนะครับเป็นเทรลเลอร์ เอส เจ็ดร้อยสิบสอง ล้อครับผม นี่เลยครับสีชมพูครับผมสีชมพูอ่องตองเลยนะฮะ นี่ครับผมก็สำหรับบรรทุกรถเกี่ยวนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ นี่ครับเป็นรถใหม่ครับนี่เดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับ ก็แบบมันเดิมนะทุกคนนะเป็นเป็นแบบรถเดิมๆนะครับ ก็มีระบบไฟครบอยู่นะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยว test ให้ดู นี่เลยครับติดไฟสปอตไลท์มาด้วยครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ โอเคแล้วก็คันนี้ครับเป็นรถแจกนะผมโหลดมาจาก YouTube ครับผมเป็นรถ เกี่ยวคูปต้านะครับผมตู้แอร์นะนะครับผมนี่คันนี้ ก็คลิปที่แล้วครับน้องเปาเล่นไปแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ขับเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้พาไปเกี่ยวข้าวนาโลมนะครับผม ไม่ใช่นาโลมนี่เป็นนาน้ำท่วมครับอยู่ตรงนี้ครับนี่ประมาณ สองงานนะครับผมอ่าก็สองงานนี้ก็จะประมาณห้าไร่ครับ อ่าเบาๆไปก่อนครับผมไป เดี๋ยวเราย้ายรถนะครับขึ้นเทรลเลอร์กันเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มเกี่ยวกันนะครับ มาครับผม โอ้คันนี้แบบท่อลั่นมากครับสงสัยแต่งเครื่องมานะครับสำหรับรถเกี่ยว นี่มาลองรถใหม่สักหน่อยครับ ไปครับผมไปครับ อันนี้เราต้องเดินหน้าหรือว่าถอยหลังวะเนี่ย เดี๋ยวลองเดินหน้าไปนะครับ นี่คันนี้เป็นคันเล็กครับผมเป็น ดี ซี เก้าสิบสาม ครับคันนี้ตู้แอร์ นะครับนั่งสบายๆครับ โอ้ล้อยางด้วยครับคันนี้นะฮะแท็กยางนะครับ แล้วว่าแต่ทำไมมันแบบหมุนไปหมุนมาวะเนี่ย อ่ารถใหม่ยังไม่ค่อยแบบชินมือครับ ไปเดินหน้าขึ้นไปเลยครับ นี่พอดีเลยพอดีกับเทรลเลอร์เลยนะครับ โอเค อ่าสวยงามครับ เดี๋ยวผมย้ายไปแบบนี้เลยนะทุกคน เสียงแบบโบวิดด้วยครับคันนี้นะฮะ โอ้สวยจัดเลยว่ะ นะครับเป็นตู้แอร์นะแล้วก็แบบ ตัวละครมันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะทุกคน นะครับน่าจะบั๊กนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมใช้รถขนข้าวเดี๋ยวผมเอารถขนข้าวก่อน รถขนข้าวครับผมมี รถอีแตนนะครับนี่รถอีแตนนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับยังไม่ได้แบบไปไปแต่งเพิ่มอยู่นะครับ นี่คันนี้นะ <laughs> เดี๋ยว เอ่อใครอยากดูรถอีแตนนะครับเดี๋ยวเอาไปแต่งให้ดูนะคันนี้ก็ทำไว้นานแล้วนะครับ นี่รถแจกนะครับผม ส่วน รถขนข้าวนะครับผมใช้เป็นคันนี้แล้วกัน นะครับเป็นรถคอกนะครับผม ไปกันเลยครับ นี่ สีชมพูครับผมวันนี้นะ ออกสายหวานนิดนึงนะ นี่ แล้วก็รถขนข้าวครับไป เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำรถอันนี้กันมาทำรถหกล้อขนข้าวกันนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวให้ลูกน้องผมขับตามเหมือนเดิม นะฮะ ไปครับ นี่ออกล่าครับทีนี้ออกล่า เกี่ยวข้าวครับ ไฟเลี้ยวก็ไปแก้มาแล้วนะหลังจากที่เปิดแบบสลับข้างกัน นี่มาสายหวานบ้างครับสีชมพูนะฮะใครสนใจติดต่อผมได้เลยครับเทรลเลอร์คันนี้ ส่วนรถเกี่ยวเป็นรถแจกใน YouTube ครับสามารถไปหาดาวน์โหลดได้เลย นะครับ อ่าไปไปไป เกี่ยวคูโบต้าตู้แอร์ครับผมเป็นครั้งแรกนะครับที่เล่นนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะฮะมันจะเป็นทางเข้าไปนะลึกอยู่ นะครับ นี่ขนดีว่ะคันนี้ อันนี้ลุงน้องกำลังขับรถคอกตามนะฮะก็ มันจะหล่มนิดนึงนะ เหมือนแบบว่าฝนมันจะตกด้วยนะครับ ทางก็เลยแบบเละนิดหน่อย อันนี้ทางไปไร่ไปนาครับ อ่าไปครับผม อันนี้ขับภายในมันจะมันจะแบบเห็นตัวละครนะครับตัวละครผมใส่มา โอ้ยเกือบคว่ำครับโอ้โห ทางเล็กครับทางแคบนะฮะ ทางเข้า อ่ะโอเคก็มาถึงแล้วครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับผมพามาเกี่ยวแปลงนี้นะ นะครับที่มันว่างๆอยู่เนี่ยอันนี้คือเราเกี่ยวเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวแปลงด้านในกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวถอยรถคอกไปไว้ก่อนเอารถคอกมาจอดไว้ที่สะพานก่อนแล้วกันนะครับ รถคอกนี่คือแบบยังไม่ได้ใช้ครับ มา มาดูว่าคลิปนี้ผมจะได้กี่อุ้มวะเนี่ยคลิปนี้ <laughs> โอเค เสียงท่อมันลั่นเกินอ่ะ ตัวรถนี่คือแบบเดิมโรงงานครับแต่ว่าเสียงท่อนี่โอ้ ลั่นใช้ได้เลย นี่ผมชอบยางมากมากเลยครับเป็นยาง เป็นแท็กยางนะ มันจะเหมือนกับ รถจริงนะครับ ไปแล้วครับทีนี้เหมือนมันจะเลี้ยวเร็วด้วยนะครับโอ้ขับยากว่ะ เหมือนมันจะกินซ้ายนิดหน่อย <laughs> ขับยากนิดหน่อยครับขับยากนิดหน่อยคันนี้ ต้องใช้อันนี้ว่ะต้องใช้ความแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ คือยังไม่ชินรถอ่ะ นะก็ผมจะเริ่มจากแปลงนี้ก่อนเลย นะครับผม อ่าข้ามกันเทนาไปก่อนเลย เออ อ่ะ แต่ว่าคันนี้คันนี้น่าเกี่ยวเสร็จเร็วอยู่เพราะว่ามันซิ่งครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรากดเปิดอุ้มครับ ไปครับผมลุยกันรถทางลงอะไรไม่มีครับหัวทิ่มลงเลย นะครับผม <laughs> โอ้ อ่าเดี๋ยวเปิดทางก่อนเปิดทางก่อนนะครับ เปิดทางก่อนนะฮะโอ้เหยียบข้าวไปแล้วว่ะ นี่ครับไป โอ้อันนี้มุมมองภายในครับผม ไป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  โอ้ถือว่าแบบงานดีอยู่นะเนี่ยรถแจกนะครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้ตรงนี้มันเกี่ยวไม่ได้อะเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันตรงไหนเกี่ยวไม่ได้ผมข้ามไปเลยนะ ตรงตามมุมมันเก็บยากกว่าตามมุมนะ ต่อครับ โอ้ทำไมมันเกี่ยวข้าวไม่ติดวะเนี่ย <laughs> ต้องปรับปากเกี่ยวลงสักหน่อยครับ นี่ โอเค แล้วมันเหมือนเกี่ยวข้าวไม่ได้วะได้อยู่ ได้ละ เดี๋ยวเก็บตามขอบก่อนเลยครับ โอ้ยวิ่งไวว่ะ มันจะมีตรงที่มันเกี่ยวติดไม่ติดแบบตามขอบนะครับมัน ปากเกี่ยวน่าจะแบบมันบั๊กอ่ะ ไปครับนี่ต้องถอยมาเก็บว่ะ ครับเดี๋ยวผมจะเล็มตามมุมก่อนเลย นะตามมุมนี่คือแบบเกี่ยวยากสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ <laughs> ตามมุมข้าวมันจะเกิดแบบอันเนี้ยรถมันเกี่ยวไม่ถึง โอ้ข้าวเหลือเยอะมากครับ อ่ะโอเคครับตามขอบก็มันอาจจะเก็บไม่หมดนะ นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะวิ่งวนเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ มันสูงขึ้นอ่ะข้าวมันเกิดอยู่สูงเกินอ่ะรถมันเกี่ยวไม่ถึง อ่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังครับแบบนี้นะ โอเค ไปครับลุยรถทีนี้ วิ่งยาวๆครับแล้ววิ่งไวด้วยนะครับคันนี้ อย่างชอบเลย อ่าตามขอบนี้แบบทิ้งไว้เลย อืม อ่ะเอาละครับผมรอบสุดท้ายครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวนะครับไปใส่รถกระบะนะครับผมเป็นกระบะคอกเนาะ โอเคได้หนึ่งอุ้มพอดีครับหนึ่งงานนะครับ ส่วนตามขอบนี่คือแบบมันเก็บไม่ได้นะเก็บไม่ได้จริงๆครับ เห็นไหมมันเก็บไม่ค่อยติดเท่าไหร่ โอเคไปไปไป ได้แล้วนะครับเป็นข้าวหนึ่งอุ้มครับผมเดี๋ยวเอาไปใส่รถคอกดีกว่า นะฮะ อ่ะไปครับทีนี้ เรียบร้อยครับสองงานครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราต้องถอยกระบะมาใส่ครับ โอ้โห อ่ะเรียบร้อยครับผมอ่าสำหรับภารกิจเกี่ยวข้าววันนี้ครับ โอเค นะครับสำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ